RTX 5060 กับ RTX 5050 มันใกล้กันเหลือเกิน แล้วผล test มันจะเป็นยังไงวันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU นะครับ วันนี้ครับ เราจะคุยแบบสบายๆ ในรูปแบบของเขียวชนเขียวในมุมมองของการ์ดจอ ที่สุดท้ายแล้ว 50 ซีรีส์นั้นออกมาครบแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัว RTX 5050 ไปจนถึง RTX 5090 คือครบละ ที่เหลืออาจจะรอเรื่องซูเปอร์เรื่องอะไรก็เดี๋ยวว่ากันเรื่องปลายปี แต่ว่าถ้าเราเอาณปัจจุบันนี้วัดกันตรงรุ่นในวันในเดือน 7 ปี 2025 ตรงนี้เรียกได้ว่าคู่นี้น่าจะสูสีกันในมุมของการที่ทุกคนจะเลือกการ์ดจอสักใบเนี่ยนั่นเองนะครับ แต่ว่าเป็นน่าเสียดายที่ 5050 นั้นไม่ได้ปังเท่าที่ควร ข้อแรก CUDA น้อยเมื่อเทียบกับ 5060 ข้อ 2 โดนบั่นทอนไป GDDR6 อันนี้คือหลักๆเลย ข้อ 3 อันนี้หนักสุดราคาของมันเนี่ยเปิดตัวไม่แตกต่างจาก 5060 มากทำให้ 5050 นั้นเป็นตัวเลือกที่ถูกมองข้าม หลายๆคนเลือกที่จะอัปเกรดจาก 3050 กลายเป็น 5060 ไปเลย เพราะสุดท้ายแล้ว 5060 นั้นแรงกว่า 5060 แบบพอสมควร ดังนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากขาย 5050 ผมไม่อยากขายนะครับปกติเลย แต่ว่าด้วยความที่อาจจะต้องรอ 5050 ในการปรับลดราคาลงกว่านี้หน่อย คือที่จริงแล้วผมมองว่าถ้ามันแรงต่างกันขนาดนี้น่าจะปรับลงกว่านี้หน่อย แต่ว่าถ้าคุณงบไม่เยอะจริงๆ ผมบอกเลยว่า 5050 เป็นตัวเลือกที่ดี เมื่อเรา compare กับรุ่นเก่า 5050 เนี่ยพลังดิบแทบเท่ากับ 4060 เลยนะ แต่ว่า 5050 จะได้เปรียบ 4060 ในเรื่องของ Multi Frame Gen เป็นต้น แต่ถ้าเรามองในมุมปัจจุบัน 5050 เทียบ 5060 ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า 5060 เนี่ยแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้ว 5060 เนี่ยก็แรงพอๆกับ 4060 Ti ด้วย แต่ถ้าจะประกอบใหม่ 5050 คือคำตอบ ไม่ 5050 ก็ 5060 ถ้าในระดับ entry level หรือว่าเลือกที่จะประกอบใหม่ ถ้าคุณงบน้อยสุดมันต้องไป 3050 อยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้ากลางๆหน่อยอาจจะเป็น 5050 5060 อันเนี้ยแล้วแต่ส่วนมากอยู่ใน range ประมาณอันนี้ประมาณ 20,000 22,000 23,000 ประมาณนี้ อันนี้เรียกการคุม budget ของมัน ถ้าเราเปิดเซตออกมาตามหน้ากระดาษด้วยความที่มันเป็นพี่น้องกัน เราสามารถเทียบกันปอนต่อปอนได้ เพราะว่าทั้งคู่นั้นคือ Blackwell เหมือนกัน GB 206 GB 207 ตรงนี้ แต่ว่าเหมือน 5050 โดนตอนไปเยอะแต่พลังดิบ 5050 แม่งเท่ากับ 4060 5050 แรงกว่าในหมู่ของ Frame Gen และ Multi Frame Gen นี่คือสิ่งที่ 5050 นั้นทำได้ดีเมื่อเทียบกับ 40 Series ไม่ว่าจะเป็น 4060 หรือว่าแม้กระทั่ง 4060 Ti แต่ถ้าใน 50 Series ด้วยกันเอง ด้วยความที่ฟีเจอร์มันครบครัน หรือว่าฟีเจอร์ครบมืออุปกรณ์แต่งมันครบ 5050 สู้อะไรไม่ได้เลยนอกจากราคานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย Blackwell เหมือนกัน 5 นาโนเมตรเหมือนกัน โรงงานเดียวกันอะไรเดียวกันหมด TSMC เหมือนกัน L2 แค่โดนตอน 32 เมกใน 5060 เหลือเพียง 24 เมกนะครับ CUDA Core 5060 มี 840 5050 มี 2560 นี่ต่างกันเป็นพันนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ความแรงจะแตกต่างกัน Tensor Core ลดลงจาก 120 ใน 5060 เหลือ 80 ใน 5050 RT Core ลดลงครับ 30 ลดลงเหลือ 20 ครับ Boost Clock ผมว่าเท่ากัน 5050 เนี่ยแรงกว่านิดนึง 2.57 5060 เนี่ย 2.497 Memory Clock ก็เต็มๆ ด้วยความที่ 5050 นั้นถูกบีบไม่โดนให้ใช้ RAM GDDR7 ทำให้ RAM ของ 5050 เนี่ยยังคงเป็น GDDR6 อยู่ แต่ว่าเป็น GDDR6 ที่เร็วนะ 20 Gigabit per second ถือว่าเร็วแล้ว เพราะว่าถ้าเป็น 4060 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมา 17-18 Gigabit เองมั้ง อันนี้คือ 20 ก็คือเร็วมากแล้ว แต่ว่ามันยังคงเป็น RAM GDDR6 อยู่นั่นเองนึกภาพออกไหมนั้นเนี่ย Memory Size 8 GB เท่ากัน แต่ 5060 ได้ GDDR7 5050 ได้ GDDR6 ความเร็ว RAM ก็แตกต่างกันเนอะ28 กิก 20 กิกตามลำดับ bus width เท่ากันคือ 128 บิต band มันต่างกันก็ค่อนข้างเยอะ 448 กับ 320 GB per second นั่นเองครับ และการกินไฟก็แตกต่างกันนิดหน่อย 5060 กินไฟเยอะกว่าคือ 145 วัตต์กับ 130 วัตต์ตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็ได้ทดสอบละถามทดสอบวันไหนทดสอบวันที่ 5060 ออกมา ก็คือต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา CPU เป็น Ryzen 5 7500F sink แต่งเป็น ID Cooling SE 214 XT Mainboard เป็น Gigabyte B650M นะครับ Colorful เป็น 5050 Battle X นะครับ แล้วก็ RAM 32 GB DDR5 5600 Storage 1 T Power Supply 600 วัตต์80 วัตต์ไว้ Case iHAVECPU Infinity ถ้าคุณเลือก 5050 ราคาอยู่ที่ 25,990โดยประมาณ ถ้าเลือก 5060 เป็น MSI Ventus นะก็ 27,490 แสดงว่า RTX 5050 เนี่ยถูกกว่า 5060 เพียงแค่ 1,500 ถึง 2,000 1,500 ถึง 2,000 เนี่ยผมบอกไม่ได้ว่าเยอะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว 1,500 ถึง 2,000 เนี่ยมันคือจอดีๆจอนึงเลยแล้วกัน คือสุดท้ายมันก็มีคำว่าเพิ่มอีกนิดเนาะแต่ 5050 กับ 4060 เนี่ยราคาเท่ากัน ผมบอกเลยว่าถ้า 5050 กับ 4060 เนี่ยควรเอา 5050 ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะเอา 4060 อันนี้ผมพูดตรงๆแบบตามเนื้อผ้าไม่ได้ bias ถ้าไม่เอา 5050 ก็เอา 5060 เพิ่ม 1,500 ได้ 5060 แต่รู้ไหมว่า 5060 เพิ่มเป็น 5060 Ti ก็ประมาณ 2,000 เช่นเดียวกัน แล้วก็ 5060 Ti 8 กิกเพิ่มมาเป็น 5060 Ti 16 กิกก็ 3,000 เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันก็เพิ่มอีกนิดไปเรื่อยๆ สุดท้ายหาเกมที่ชอบ เลือกการ์ดที่ใช่ ให้เหมาะสมกับตังค์ที่มีได้ frame rate แค่คุณพอใจ ปรับ ultra ไม่ได้ก็ปรับ very high ปรับ very high ไม่ได้ก็ปรับ high ปรับ high ไม่ได้ก็ปรับ medium แล้ว enjoy กับมัน ถ้ามันเฟรมมันต่ำมากก็เปิด DL ช่วยเปิด frame gen ด้วย จะมี input lag จะวุ้นบ้างอะไรบ้างก็ปรับลดลงตามความเหมาะสมตามงบที่เรามีในกระเป๋า ทุกอย่างแม่งจะจบดังนั้นเนี่ยเกมแรกอย่าง Forza Horizon 5 Full HD Extreme อยู่แล้ว พวก tier ระดับนี้คือเล่น Full HD Extreme ใน Forza ได้อยู่แล้ว frame rate มีความแตกต่างกันถึง 20%โดยประมาณนะคือ 5050 เนี่ยได้ 100ถึง 115 เฟรม ตัวใหญ่ได้ 120ถึง 140 เฟรม 30ถึง 40 เฟรมในความแตกต่างกันแสดงว่ามันต่างกันถึงประมาณ 30 เฟรมนะครับแต่เราต้องโน้ตไว้ว่าสุดท้ายแล้ว 100 กับ 115 เล่นได้ไหมเล่นได้ 120 กับ 140 เล่นได้ไหมเล่นได้ แต่แค่มันเล่นได้ ดีกว่าและแยกออกไหม อันนี้ไม่รู้ต้องแล้วแต่ทุกคนนะครับ เมื่อเราปรับเป็น 2K แน่นอนตัวใหญ่ต้องทำได้ดีกว่าอยู่แล้วก็คือ 90 กับ 110 แล้วก็ 65 กับ 80 ดังนั้นเนี่ยผมมองว่า 5050 เนี่ย Full HD ไหว 2K ค่อนข้างอันตราย แต่ 5060 เนี่ยชิลคราวนี้ The Last of Us 2 Remaster เป็น Full HD Very High พลังดิบเนี่ยผมมองว่าไหวคู่ แต่ 5060 ทำได้ดีกว่าก็คือ 85 90 เฟรมกับ 75 ถึง 80 เฟรมก็ต่างกันมา 15 เฟรมตรงนี้ แต่ว่าเมื่อเราเปิด frame gen 2x เล่นได้ทั้งคู่ ในแบบปรับสุดนะ ก็ 90 ถึง 110 เฟรมใน 5050 120 ถึง 155 เฟรมใน 5060 เปิด 3x เปิด 3x frame gen 3x 5050 กลายเป็น 110 ถึง 140 เฟรม 5060 กลายเป็น 155 ถึง 170 เฟรมก็ 5060 กระจาย 4x ก็ได้ทั้งคู่เพียงแต่ 5060 ดีกว่าเยอะ 5050 ทำได้เพียง 150 180 กับ 5060 นี่ล่อไป 210 285 บางช่วงบางตอนต่างกัน 70 เฟรมตรงนี้นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ Black Myth Wukong Full HD ปรับ High Ray Tracing เป็น High Dual Balance Frame Gen เปิด Frame Gen 2x ทั้งคู่ frame rate แตกต่างกันประมาณ 20 เฟรม ก็คือ 90 ถึง 110 เฟรม กับ 110 ถึง 130 เฟรม อันเนี้ย 5060 ทำได้ดีกว่า เปิด 3x 5060 เริ่มหนีไปละ ได้ 160 ถึง 175 5050 120 ถึง 135 เปิด 4x 180 ถึง 200 ใน 5060 5050 ทำได้เพียง 140 ถึง 160 แต่ว่ามันก็ต่างกันประมาณเนี้ยมันก็เล่นได้ทั้งคู่ไหมเล่นได้ทั้งคู่ แยกออกไหมแล้วแต่ใครอยากเอาพอเล่นได้ ใครอยากสัมผัส multi frame gen ในงบที่ถูกที่สุดก็ 5050 ใครอยากเอาตัวแบบสบายๆที่ Full HD ก็ 5060 เป็นต้นนะครับ Red Dead Redemption 2 อันนี้เป็นเกมที่แตกต่างกันไม่เยอะ เพราะมันเน้นพลังดิบล้วนๆใช่ไหม Full HD Texture Ultra ที่เหลือเป็น High เชื่อไหมแตกต่างกันเพียงแค่ 15 เฟรมไม่เยอะแบบนี้แยกด้วยตาเปล่าไม่ออก แต่มันขึ้นอยู่ความสบายใจ 5050 ทำได้ 90ถึง100 5060 105ถึง115 Monster Hunter Wilds ฮะในเกมวันนี้ที่มี multi frame gen เรียบร้อยแล้ว Full HD แบบ High Ray Tracing High Dual Balance Frame Gen 5050 ทำได้ 75ถึง100 5060 85 120 ก็คือประมาณ 20 เฟรม ราคาการ์ดแพงกว่า 20%ความแรงต่างกัน 20%ก็ตามเงิน 3x ผมมองว่าสบายทั้งคู่ แต่แค่ 5060 สบายกว่า เพราะว่า 3x นั้น 5050 ทำได้ 100ถึง110 เฟรม ไม่มี input lag เฟรมต้นมันสูง 5060 ทำได้ดีกว่าคือ 130ถึง145 เฟรม 4x 5050 ทำได้ 130 155 แล้วก็ 5060 ทำได้ 165ถึง190 เฟรม พลังดิบเล่นไม่ได้ทั้งคู่นะครับ PUBG Ultra 5050 ทำได้ 130 160 ถือว่าสูงมากสำหรับ PUBG ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเป็น 5060 เนี่ยก็ 170ถึง210 อันนี้ก็สูงกว่า แต่สุดท้ายแล้วถ้าคุณใช้จอ 180 เฮิร์ตซ์เกิดอะไรขึ้น 5050 คือคำตอบหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ ถ้าเป็นทุกอย่างเป็น very low ปุ๊บเนี่ย frame rate แกว่งสะบัดสะบัดเลย เพราะว่ามันเน้น CPU มากกว่า การ์ดจอแทบไม่ค่อยมีบทบาทละ ในเกมแนว e-sport เลือกตัวไหนก็ได้ จริงๆ RTX 5050 ทำได้เท่าไหร่ 170 320 เฟรม 5060 ทำได้ 180ถึง230 เฟรมเป็นต้นนะครับ Cyberpunk 2077 ปรับสุด Max Setting Ray เป็น Psycho ไม่ได้เปิด path นะ อันนี้พอแล้ว Dual Balance Frame Gen ตรงนี้ เปิด 2x ทั้งคู่ 5060 ทำได้ดีกว่า ก็คือ 120ถึง135 เฟรม กับ 100ถึง110 เฟรมบน 5050 นะครับ เปิด 3x ได้ทั้งคู่ 5060 แรงกว่าเหมือนเดิม 170 180 เฟรมครับ กับ 140 150 เฟรมบน 5050 ครับ เปิด 4x ครับ 220ถึง235 เฟรมใน 5060 ขณะเดียวกัน 5050 นั้นทำได้เพียง 170ถึง150 เฟรมครับ Delta Force โหมด Black Hawk Down Full HD แบบ High พลังดิบเล่นได้ทั้งคู่ 100ถึง115 กับ 100ถึง125 ก็ 5060 ก็ชนะอยู่แล้ว เปิด Frame Gen 2X 560 แรงกว่าประมาณ 20 เฟรม โอ้โห แต่มันสูงทั้งคู่เลยนะ แค่ Frame Gen 2X นะ 220 230 กับ 200ถึง220 เฟรม 3x 285ถึง320 บน 5060 240ถึง280 ใน 5050 เป็นต้น 4x นี่คือจบเลยนะ 5060 ทำได้ 360 390 แรงมาก 5050 ก็แรง 285ถึง320 เฟรมเป็นต้น Marvel Spider-Man 2 Miles Morales นี่คืออีกเกมหนึ่งนะครับ เป็น Full HD Very High Ray Very High Dual Balance Frame Gen เปิด 4x ไว้เลยก็เล่นได้โดยที่ไม่มี Input Lag แต่ก็ตามคาด 5060 แรงกว่า แบบมีนัยสำคัญนะ ไม่ใช่แรงกว่าแบบเฉียดๆนะ ก็คือ 160 เฟรมถึง 210 เฟรม ในขณะเดียวกัน 5050 นั้นทำได้เพียง 120 ถึง 150 เฟรม ถ้า Frame Gen 2x 5050 นี่ถือว่าไม่รอด เพราะมีบางช่วงบางตอนนั้นเฟรม drop ลงถึง 55-80 เฟรมขณะเดียวกัน 5060 เนี่ยยังพอไปไหวคือ 80-110 เฟรม Stellar Blade เนี่ยผมบอกเลยไหวทั้งคู่นะ แต่แค่ 5060 ดีกว่า Full HD Very High DLSS 4 Balance Frame Gen เนี่ย Frame Gen 2x นะ 5050 ทำได้ 150 175 5060 200 235 เปิด 3x ครับ มันสบายคู่อะแต่แค่ 5060 มันดีกว่าก็คือ 207 310 บน 5060 5050 ทำได้ 200ถึง225 ถ้าเป็น 4x ก็สบายคู่เหมือนกัน แต่แค่ 5060 ทำได้ดีกว่า เหมือนเดิม 270 290 กับ 350 380 พลังดิบ 5050 ทำได้ 80ถึง100 5060 ทำได้ 115 130 ดังนั้นเนี่ย ถ้าผมสรุปตรงเนี้ย 5060 เนี่ย ราคาแพงกว่า 5050 ประมาณ 20%แรงกว่าประมาณ 20-25%ดังนั้นเนี่ย ถ้าถามผมพลังดิบ 5060 มันก็จะแรงกว่า 5050 ประมาณ 20-25%และในเมื่อพลังดิบมันแรงกว่า 20-25%ก็หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเปิด frame gen เปิด multi frame gen ในเมื่อตอนออกตัวแบบพลังดิบคุณแพ้แล้ว อย่าหวังชนะ 5050 ไม่มีมันชนะ 5060 ได้เลย อันนี้ในมุมแรก แต่ขณะเดียวกัน 5060 ก็แพงกว่าเช่นเดียวกัน 1,500ถึง2,000 frame rate ระดับ 250 กับ 300 เฟรมอย่างเงี้ยต่างไหม50 เฟรมต่าง แยกออกไหมอันนี้อีกเรื่อง ใครใช้จอ 180 เฮิร์ตซ์อันนี้ก็จะไม่ต่างละ ใครใช้จอ max สุดที่ 180 เฮิร์ตซ์ก็พวกจะไป 700 เฟรม 800 เฟรมก็แล้วแต่ทุกคนก็แยกไม่ออกเนี่ยนี่คือความจริงนะครับ ใครที่อยากเล่น multi frame gen 4x เฟรมมันไปขนาดนั้น ถ้าคุณอยากเห็นจริงๆ คุณต้องไปซื้อจอมาให้มันเห็นด้วย เช่น ถ้ามันโชว์ที่ 360 เฟรม คุณต้องซื้อจอ 310 เฮิร์ตซ์เพื่อให้ frame rate แสดงผลออกมาจอได้เต็มเฮิร์ตซ์เต็มเฟรม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องตามมาอยู่แล้ว ในการที่คุณอยากเล่น frame rate เยอะๆจอต้องเฮิร์ตซ์เยอะตาม ไม่งั้นนั่นเรียกว่าอะไร เสียของอุตส่าห์ผลิต frame rate ตั้งเยอะจอแม่ง 60 เฮิร์ตซ์ก็สวยไปขณะเดียวกันผมมองว่าในยุคที่สมัยนี้ในปี 2025 นี้ ถ้าคุณจะประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งผมว่ามันถึงเวลาของ 50 ซีรีส์แล้วล่ะ ถ้ามองในมุมของมือหนึ่งทั้งหมด หรือว่าการ์ดจอมือหนึ่งยังไงก็ต้อง 50 ซีรีส์ไม่มีเหตุผลที่ต้องเอา 40 ซีรีส์อาจจะไปซื้อมือ 2 บ้าง อันนี้ผมมองว่าแล้วแต่มุมมองการใช้เงินและความต้องการของแต่ละคน ถ้าเล่น PUBG อย่างเดียวเล่น Valo อย่างเดียวโอเค จะซื้อการ์ดจอมือ 2 ก็ได้อันนี้ผมไม่ติดอยู่แล้ว แต่ถ้าจะประกอบใหม่อะยังไงก็ต้อง 50 ซีรีส์ใช่ไหมเพราะมันคือ latest หรือว่าเวอร์ชันล่าสุดอย่าลืมนะว่า 40 ซีรีส์ออกมา 2 ปีแล้วนะครับ 2023 ไม่มีเหตุผลที่ต้องเอา 40 ซีรีส์ถ้าคุณจะซื้อมือหนึ่งอันนี้ผมพูดถูกต้องไหมแต่ถ้ามือ2เนี่ยนานาจิตตังถ้าจะเอา 4060 มือหนึ่งไปซื้อ 5050 มือหนึ่งดีกว่า ถ้าอยากได้แรงเท่ากันแต่อย่างที่อธิบายไปว่า 5050 จะได้เปรียบเรื่อง frame gen เรื่อง multi frame gen เรื่อง DDR4 เรื่อง Blackwell ต่างๆนานาการทำงาน CUDA Core พลัง CUDA Core อย่างน้อยเป็นแรม GDDR6 เหมือนกันก็ยังแรงกว่า หรือว่าใครอยากได้แรงกว่า 4060 ประกอบใหม่ก็เอา 5060 ไป ในราคาที่เพิ่มขึ้นอีกสัก1,500 2,000 แต่ได้ความแรงเมื่อเทียบกับ 4060 นะประมาณ 20%ในพลังดิบถึง 25%ในพลังดิบแล้วก็บวกกับ frame gen กับ multi frame gen อีกสรุปง่ายคือในยุคนี้สมัยนี้ multi frame gen เป็นเรื่องที่เรานั้นละเลยไม่ได้และให้ความสำคัญกัน เพราะว่าเกมที่ออกใหม่มาก็ต่างรองรับ multi frame gen กันหมดแล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Last of Us หรือว่าแม้กระทั่ง Wuchang ก็รับ Doom The Dark Age ก็รับอะไรที่ขึ้นต้นด้วย Unreal Engine 5 ซึ่งเป็น Engine หลักทุกวันนี้ต่างก็รับ Black Myth Wukong เมื่อก่อนก็ไม่รับ Multi Frame ก็รับ Spider-Man เมื่อก่อนไม่รับก็รับ Last of Us เมื่อก่อนไม่รับก็รับดังนั้นเกมที่ออกใหม่มาก็มีสิทธิ์ที่จะรับ Multi Frame Gen เป็นต้นดังนั้นก็ซื้อเผื่อ Multi Frame Gen ไว้ก็ดีเหมือนกัน อันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็เป็นการซื้อเทคโนโลยีที่เราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วสำหรับ 50 ซีรีส์สุดท้ายเราจะเอา 5050 หรือ 5060 ก็ตามแต่ 5050 ถ้าผมตีความก็คือเท่ากับ RTX 4060 นั่นแหละที่สามารถเปิด Multi Frame Gen ได้ 5060 มันก็คือเท่ากับ RTX 4060 Ti ที่เปิด Multi Frame Gen ได้แค่นั้นแหละ นี่คือในความแรงการเล่นเกม แต่ในการทำงานในการ Export งานในการ Generative AI Blackwell ดีกว่า Ada Lovelace อย่างชัดเจน อันนี้ผมบอกเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้ว CUDA Core มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่น 5050 เนี่ยมี CUDA Core แค่ 2560 4060 เนี่ยมี CUDA Core ตั้ง 3072 5050 น้อยกว่าต้อง 500 แต่แม่งแรงเท่ากัน นี่คือความแข็งแรงของ CUDA Core ที่เอา 1 CUDA Core จาก Blackwell กับเอา 1 CUDA Core จาก Ada Lovelace เอา 1 CUDA Core จาก 50 Series เอา 1 CUDA Core จาก 40 Series มาชนกัน 1 ต่อ 1 CUDA Core ของ Blackwell มีความแข็งแรงกว่า ดังนั้นก็คือถ้าจะประกอบใหม่ต้อง 50 Series ว่ะ อันนี้พูดตรงๆ ไม่รู้จะอวย 40 Series ยังไง มันอวยไม่ขึ้น เกมที่ออกใหม่มามันก็รับ Multi Frame Gen แล้วทำได้ดีซะด้วย Stellar Blade อย่างเงี้ยถ้าคุณใช้ 40 Series คุณอย่าไปหวัง Stellar Blade ที่ 300 เฟรมไปไม่ได้นะครับประมาณนี้ครับนี่คือพี่น้องท้องชนกัน ไม่ใช่ ออกมาพร้อมกัน เลือกตัวไหนผมมองว่าแล้วแต่งบ เพราะว่า1,500ถึง2,000ทุกคนเอาไปซื้อจอได้ ทุกคนเพิ่มแรมได้ ทุกคนซื้อชุดน้ำได้ ทุกคนเพิ่มเคสได้ ทุกคนเก็บไว้จ่ายค่าที่พักก็ได้ เงินของคนเราไม่เท่ากัน ผมไม่อาจตัดสินอะไรได้ สุดท้ายแล้ว frame rate ที่ดีกว่าย่อมดีกว่าเสมอ แย่เอาหรือเปล่า อีกเรื่อง บางคนพอใจที่ 60 เฟรม แต่นี่เราคุยกันเนี่ยเกิน 60 เฟรมหมดเลยนะ สุดท้ายตาแยกออกหรือเปล่า หรือจะซื้อเพื่อความสบายใจ สุดท้ายมันต้องเถียงกันเยอะ ผมให้ข้อมูลไปหมดแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือ ผมไม่ได้เชียร์แต่ไหนเป็นพิเศษด้วย เพราะทุกอย่างมันแรงตามเงินสุดท้ายเราว่ากันด้วยข้อเท็จจริงเป็นหลักสำคัญที่สุดก็คือทั้งคู่ iHAVECPU มีขายจบเลย แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ